ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้มื้อเสาร์วันที่สิบหกเนาะค่ะเมษายนเนาะค่ะสองห้าหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายจากน้องโบว่าตั้งแต่จับปิงปองมาแล้วนี่น้องโบมีฝันหยังดีบ่หรือว่าพิเศษบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปฟังน้องโบพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะค่ะน้องโบจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดแน่นอแต่ผัดมือเฮาจับปิงปองมามี เอฟ ซี หลายคนแม่ลูกเพิ่นว่าหลายๆท่านเพิ่นว่าคือแอดคือเบอร์โทรถามน้องโบแน่ว่าเพิ่นฝันดีบ่อิหยังบ่จังซี่นะลูก
บ่ฝัน รอบนี้ยังบ่ฝัน ก็ฝันตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งแต่โบเอาอันโซลาร์เซลล์มาถวายเพิ่นพู้น
อ๋อ ค่ะย้ำย้ำให้พี่น้องเฮาฟังอีกแน่ลูกว่าฝันว่าจั่งใด
โบก็ฝันว่าเพิ่นมาหาโบคือเก่าหั้นล่ะแม่
บ่อืม
จ้า
อืมมันก็เลขปิงปองเฮาก็มั่นใจคือเก่าอะเนาะลูกเนาะ
จ้า
อืมมื้อนี้ได้ลงไปร้านแล้ววันนั้นลูก
มาแล้วกำลังจัดร้านเลย
มาเลย กำลังจัดร้านเลยเดี๋ยวเว้านำ เอฟ ซี จักห้านาทีก็ได้เดี๋ยวที่เหลือแม่สิเว้าเอาดอก <laughs> แต่ว่ามื้อนั้นก็ดีใจนำว่าพ่อจะพ่อจ้ำก็จับมาตรงกันกับลูกเนาะโบ
จ้า จับมาได้ตัวเดียวกัน
อืมปานนัดกันเว้ยขนาดจับคนละเทื่อเลขยังออกมาตัวเดียวกันอยู่
แม่น
อืมมื้อนั้นนั่นน้องโบฝันแต่เอาโซลาร์เซลล์เนาะถวายปู่กับย่าแล้วฝันว่าเพิ่นมาหาจั่งใดก็ลูก
จ้า ฝันว่าเพิ่นมาหาคือเก่าหั้นแหละ ก็ได้จับเพิ่นคือเก่า
อืมได้ได้จับได้บายเพิ่นคือเก่าเนาะลูกเนาะ
จ้า
สิบ่หมานอยู่บ่เนาะลูกอืมอืมก็หลายๆคนก็ถามว่าแล้วน้องโบสิอั่นจับอีกบ่มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วจั่งซี้นะน้องโบก็
บ่จับ โบจับเทื่อเดียว
อืมเทื่อเดียวก็คือจบรายการเลยเนาะลูกเนาะ
จ้า
อืมค่ะจั่งใดก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องก็โชคๆหมานๆเนาะโบเนาะ
จ้า ให้เอฟ
อืม
ซี แฟนช่องโชคโชคหมานหมาน
อืมอ่าลูกลูกค้าหลายแล้ววะนั่นลูกลูกค้าเริ่มไปแล้ววะคือมีคนมา
จ้า ลูกค้าเริ่มมาแล้ว มาซื้อน้ำแล้วนี่
บ่ บ่ <laughs> เออหอยมื้อนั้นนั่นก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาแหน่เนาะโบเนาะที่ว่าเพิ่นถามว่าแอดคือว่าบ่ายสามบ่ายนั่นบ่ายนี่เนาะโอ้ยแต่ว่าคันผู้ใดไปเห็นแล้วสิเออสิรู้ว่าแม่ค้ายากคักเนาะอืม
ขายของ
อืมแต่ว่าก็
เมื่อวานเมื่อวานนี่บ่มาเปิดร้านเลยแม่ขายให้คนมาถามหาบักหลายแม่วะ
อืม บ่อืม
ฮะ
มื้อวานนี้น้องโบไปไสมื้อวานนี่
ไปเล่นน้ำปิดร้านไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำโอ้ ปิดน้ำไปเล่นโอ้ปิดร้านไปเล่นน้ำสงกรานต์เนาะมื้อสุดท้ายแม่นบ่
จ้า
อืมอืมอืม
เพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็บ่ได้ติดตามเพจนั่นน่ะแม่ เขาก็นึกว่าบัวจะ เขานึกว่าบัวจะจับเมื่อวาน เขาก็มาถามเบิ่ง
โอ้ โอ้โอ้เพราะว่าปกติสิเคยจับมือ
แม่น
ก่อนเลขออกเนาะ
จ้า
บัดนี้ก็เลย
มีแต่คนมาถามแม่วะ
โอ้ครับไอ้บัดนี้เฮาก็สิเช็คมื้อเช็คเว้นอีกเทื่อหนึ่งเวลาเฮาสิจับเนาะน้องโบเนาะ
จ้า
อืมแต่ว่าก็บ่ได้ฝันหยังอีกแล้วติฝันว่าได้แต่พัดถวายโซลาร์เซลล์กับปู่กับย่าแล้วเนาะ
จ้า
อืมก็มันมั่นใจเลขตัวนี้คือเก่าเนาะล่ะ
จ้า
อืมแม่ค้าก็สิขายของแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เอาบัดนี้ก็งวดนี้เป็นค่าเข้าก็สิเป็นงวดที่สิบสามเนาะน้องโบเนาะ
ถ้าเขาจะเป็นงวดที่สิบสาม
ค่ะ เข้ามาแล้วสิบสองงวดติดๆงวดนี้เข้าเป็นงวดที่สิบสามจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคดีเนาะน้องโบ
จ้า
ค่ะเอาบัดนี้ แม่สิได้เว้าเอาดอกบัดนี้เพราะว่าลูกก็สิค่ายากขายของค่ะเดี๋ยว
คนกำลังเริ่มนั่งมาหลายละ
ว่าคนก็กำลังเริ่มลังมาหลายบ่น้องบัว
จ้า
อืมๆ
เรือก็ออกไปแล้วสองลำสามลำแล้ว
อ่ะเอาฝาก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 ถึงแน่ผู้ใดอยากไปหาน้องโบโตเป็นๆเลยนี่อยู่ไสก็
อยู่บ้านโคกกระแซ
อืม
ตำบลมะตองอำเภอเซกา
อืม
ปักหมุด จี พี เอส มาวังรัตภานครเด้อจ้าเดี๋ยวก็จะมาพ้อโบอยู่ร้านขายน้ำอยู่นี่แหละ
อืม
มาทุกวัน
ค่ะ อืม เอาย้ำย้ำย้ำอีกรอบลูกย้ำอีกรอบย่านเพิ่นจดบ่ทัน
อยู่บ้านโคกกระแซตำบลมันต้องอำเภอเซกาจ้ะ
อืม
วังรัตภานครตั้ง จี พี เอส มาเลยเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้พ้อกัน
ค่ะจะให้พ่อน้องโบโตเป็นๆเลยเนาะ
จ้า
ค่ะคันเห็นคันเห็นปูมาปูมาอีหยังมาอย่าลืมถ่ายคลิปมาฝากแม่นำเด้อ
จ้า เดี๋ยวโบจะถ่ายไปให้แม่
บ่ถ่ายเอาตอนเพิ่นเพิ่นหลับหรือเพิ่นเพิ่นเพิ่นตอนเพิ่นมาเลยก็ได้ห่ามีแต่พี่น้องเฮาอยากเห็นแม่น้องโบ
จ้า
อืมๆแต่ถ้าถ้าแม่จำถ้าพ่อจำเฮาเห็นเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮาเห็นก็อย่าลืมถ่ายไว้เพื่อแม่พรนำเด้อ
มาตลอดเดะ
บ่อืมนี่น่ะมันเรื่อง
ยังบ่ไปไสเวิ้นบ่
แม่นแม่นมื้อนั้นแม่จำว่าถ้าถ้าอยากเห็นปู่ต้องรอค่ำๆน่ะแม่พรก็ก็ว่าสิมื้อเสาร์อาทิตย์นี่สิไปก็มี เอฟ ซี แฟนช่องอยู่เพิ่นฝากให้แม่พรไป ไปเปิดโชคให้ไหมน้องโบอืม
จ้า
ค่ะ เพิ่นฝากให้ไปเปิดโชคให้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์พุ่นล่ะแม่พรค่อยสิไป กะกะ
อยู่นี่เพิ่นก็สิมีขันเปิดให้
ค่ะ ค่ะ
จะมีขันเปิด
ค่ะ เพราะว่าแฟนแฟนเพจบอกแม่แม่พรบอกว่าโอ้แม่พรเดินทางไปนี่ ประมาณไปกลับนี่ แต่ก่อนนี่ขับรถแค่สองชั่วโมงเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสิอายุหลายแล้วเดี๋ยวนี้ขับเริ่มขับสามชั่วโมงกว่าแล้วเชื่อสิฮอด <laughs>
รถก็หลายแล้วช่วงนี้
แม่น ก็เลยเพิ่นอยากอันเปิดโชค เปิดหยังจังซี่นะเพิ่นก็เลยติดต่อมาแม่พรก็เลยเป็นธุระให้เดี๋ยวก็บอกขอเพิ่นขอวันเดือนปีเกิดนำเนาะมีขอวันเดือนปีเกิดเนาะ
จ้า
อันขันเปิดโชคเนาะอืม
แม่นขอชื่อนามสกุล
กับปู่
วันเดือนปีเกิด
ค่ะ อ๋อผู้เพิ่นอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศจังซี่ผู้เพิ่นอยากเปิดอยากหยังจังซี่เนาะน้องโบอืม
จ้า
เฮาก็เปิดทางออนไลน์ให้เพิ่น
เปิด เปิดทางออนไลน์ให้เพิ่น
ค่ะ
มื้อนั้นเพิ่นก็ อั่น ฝากโบมาเปิดให้คือกัน
ค่ะค่ะเออเดี๋ยวจังไดแม่พรก็สิได้แจ้ง เอฟ ซี เนาะผู้ใดอยากเปิดดวงเปิดโชคกับปู่อือลือราชานาคราชกับพ่อจำแม่จำเนาะ ค่ะถ้าช่วงค่ำๆอืม
สามารถ ฝากออนไลน์ได้
เออถ้าค่ำๆถ้าเห็นปู่กับย่ามามามาเกาะเพิ่นมามาหอเพิ่นหั่นก็อย่าลืมถ่ายคลิปไว้ฝากเด้อ
ได้จ้า
อย่าลืมถ่ายอีกทางทางนอนเด้อ <laughs> ค่ะเดี๋ยวจะเอามาต่อดอกค่ะ
<laughs>
ผู้ผู้บุญญาวาสนาหลายสิได้เห็นเพิ่นอยู่ประจำอืม อืมอ่าจังไดก็แม่ก็ขอบคุณน้องโบหลายๆแล้วก็ให้ขายของดีๆเด้อลูกเด้อมื้อแลงเฮาสิได้ใช้โยใช้โยนำกันเนาะให้ เอฟซี
จ้า
มีโชคมีหมานนำกันเนาะน้องโบ ค่ะสิได้ซอยปูถมดินต่อไป ค่ะเอาขอบคุณน้องโบหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่กา เลขของน้องโบเนาะค่ะที่มาของสิบสองงวดติดๆเนาะค่ะพี่น้องฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะถ้าชอบคลิปนี้มักคลิปนี้ก็อย่าลืมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อทางช่องมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการเดินทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้น้ำมันแพงแห้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนสิไปทำคลิปทำข่าวมาฝากมาตอนได้นี่ ต้อง กินอย่างประหยัดค่ะพี่น้องเพื่อที่สิ save ค่าน้ำมันไว้ถ้าเดินทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าไปแต่ละบ่อนแต่ละหม่องเนี่ยเนาะค่ะไปแต่ละบ่อนแต่ละหม่องนี่ก็สิใช้ค่าน้ำมันหลายค่ะพี่น้องค่ะเดือนหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเนาะค่ะค่าน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะค่ะจังใดถ้า แฟนคลับทางช่องเนาะค่ะถ้าเมตตาสงสารทางช่องก็ พยายามเบิ่งในคลิปเนาะค่ะพี่น้องบ่ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่โทรมาเอาแต่ตัวเลขเนาะค่ะบางเทื่อแอดก็บ่สะดวกที่สิรับโทรศัพท์เนาะค่ะบางเทื่อเทิงขับรถเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กับลูก ทางช่องสุภารวยเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคำใสนอนหันเนาะค่ะทางแอดมินเนาะค่ะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายน้ำมันเนาะค่ะเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวไปถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ซอยเบิ่ง บ่ข้ามโฆษณาจังซี่แอดมินก็สิพอได้เจ็บเล็กผสมน้อยไว้ถ้าเติมน้ำมันไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งเว้าง่ายๆได้ตอนนี้ก็คือทางแอดมินนี่ก็คือคำใสนอนหันเนาะค่ะ นอนศาลากินข้าววัดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ประหยัดค่าน้ำมันเนาะค่ะ เพื่อที่สิไปทำคลิปทำข่าวมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ เด้อค่ะ จั่งใดก็ขอกำลังใจหลายๆตรงที่ว่าถ้าพี่น้องเปิดเบิ่งคลิปนี่แอดมินสิได้พอมีกำลังใจเฮ็ดข่าวเฮ็ดคลิปแนวทางดีๆมาฝากมาต้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเดินทางไปปู่อือลือราชานาคราชคือกันเนาะค่ะ ไปหาน้องโบ แอดก็ต้องไปวันเสาร์เนาะค่ะ เพื่อที่สิค้างคืนแลงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เฮ็ดคลิปต่อเนาะค่ะพี่น้อง ไปกลับประมาณใช้เวลาเทิงไปเทิงกลับประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องถ้าแอดเดินทางไปจากบ้านเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่ได้ติดตามได้ชมคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอกำลังใจหลายๆเด้อค่ะกับพี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำใสนอนหันเพื่อ save หรือว่าประหยัดค่าน้ำมันเนาะค่ะ เพื่อมีเงินเติมน้ำมันไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวมาฝากมาต้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะน้องโบย้ำชัดเนาะค่ะ ฝันแต่ตอนเอาโซลาร์เซลล์ลงให้ปู่กับย่าแล้ว ก็คือถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบสามบุญพาวาสนามีก็สิเข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนเพิ่นก็ได้แค่สองหนึ่งสามล่างสี่เจ็ดเนาะค่ะก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าแต่จับคู่ปองอาจสิจับผิดเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็จับของเพิ่นจั่งซี้มาได้สิบสองงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็บ่รู้ว่าแอดสิตอบผู้นั้นว่าจั่งใดเนาะค่ะ จั่งใดก็ถ้าบุญพาวาสนามีปู่เพิ่นสิเฮ็ดให้สร้างต่อไป มันก็อาจสิเป็นโชคเป็นหมานของเราเนาะพี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็มีส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสามตัวบนสองหนึ่งสามล่างสี่เจ็ดเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะแม่นสิเข้ามาสิบสองงวดแล้วงวดที่สิบสามสิเข้าหรือบ่เข้าเราก็มาคอยลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องก็ใช้วิเคราะห์ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนเนาะค่ะบ่แม่นเลขบ่เข้ามาแล้วมาฮ้ายมาด่ากันทีหลังนี่บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าบุญพาวาสนาเฮามีเฮาก็สิได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าบุญพาวาสนาคนเฮามันบ่เท่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะจั่งใดก็เอาไปพิจารณาก่อนลงทุนถ้ามักถ้าชอบจัดค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปคลิปนี้ขอก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านมีแต่คำว่าครอบครัวหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมให้โชคดีมีชัยมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ